ลำพูนวอริเออร์การันตีสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เส้นทางกว่าที่ทัพราชันโคขาวจะก้าวสู่ไทยลีกเป็นมายังไง PALM Kullaya จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ไทยลีกที่การันตีเลื่อนชั้นพร้อมกับยังมีลุ้นแชมป์ไทยลีก 2 ในเกมการแข่งขันอีกหนึ่งนัดที่เหลือ เส้นทางของราชันโคขาวจากภาคเหนือก็ไม่ได้สวยงามสม่ำเสมอเฉกเช่นทีมอื่นๆในลีกพระรอง เพราะเราย้อนไปเมื่อปี 2021 ลำพูนถือเป็นทีมที่น่าจับตามองก็จริง เพราะผลงานของพวกเขาก้าวกระโดด จากแชมป์โซนภาคเหนือของไทยลีก 3 เข้ามาในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกและคว้าตั๋วไปเล่นไทยลีก 2 ได้สำเร็จ ซึ่งการก้าวขึ้นสู่ไทยลีก 2 ก็มาพร้อมกับความมุ่งหวังของพงศิริถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ประกาศกร้าวว่าจะพาลำพูนวอริเออร์ไปให้ถึงลีกสูงสุด และทำให้ทุกคนรู้จักชื่อของลำพูนวอริเออร์มากขึ้น พงศิริเริ่มลงมือด้วยการกวาดนักเตะที่เปรียบเสมือนวัตถุดิบจากหลากหลายมุมโลก ทั้งเจฟเฟรนซัวเรส อดีตนักเตะทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนาที่เติบโตมาจากแคมป์ลามาเซีย อาลีซิโซโก อดีตแข้งลิเวอร์พูลชาวฝรั่งเศส และมองมองลวิน แนวรุกกัปตันทีมชาติเมียนมา ซึ่งถือว่าเป็นตัวจี๊ดที่มาเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับลำพูนวอริเออร์เลย ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็มาผสมผสานกับบรรดานักเตะตัวเก๋าอดีตทีมชาติไทยอย่างอดุลละโซ อาทิตย์สุนทรพิษ รณชัยรังสิโย ประกอบกับดาวรุ่งสดใหม่อย่างอนันต์ยอดสังวานแนวรุกทีมชาติไทยชุดU23 แต่ลำพูนวอริเออร์เองก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าที่จะปรุงส่วนผสมต่างๆให้ลงตัว เลกแรกลำพูนวอริเออร์แพ้ 3 เกมติดต่อกันเกาะอยู่ในช่วงของกลางตาราง ในขณะที่ช่วงนั้นตราด FC ร้อนแรงเกินต้านไม่แพ้ใครเลยใน 17 เกมของเลกแรก แต่จุดเปลี่ยนก็มาเกิดขึ้น หลังจากที่ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านแพ้ตราด FC ในนัดที่ 6 หลังจากนั้นก็เหมือนพลังฮึดเพราะพวกเขาไม่แพ้ใครเลย 19 เกมติดต่อกัน ประกอบกับในเลกที่ 2 ตราดก็สะดุดแผ่วปลายไปซะอย่างนั้น สวนทางกันกับลำพูนที่กดไนตรัสแรงปลายชนะ 7 เกมติดต่อกัน พูดง่ายๆว่าเมื่อมีโอกาสทองลำพูนก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือเปล่าแซงคว้าตั๋วเลื่อนสู่ไทยลีกแบบม้วนเดียวจบ แม้ลำพูนวอริเออร์จะบรรลุเป้าดั่งใจหวังแล้ว แต่สิ่งเหล่านี้ก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากสปอนเซอร์ ไฟและใจรักในการทุ่มทุนซื้อนักเตะของประธานสโมสร รวมไปถึงแรงกำลังของนักเตะและทีมสตาฟและพลังใจจากแฟนบอลด้วย แต่นี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะหลังจากนี้ลำพูนวอริเออร์ยังมีภารกิจใหญ่ในการปรับปรุงรังเหย้าแม่กวงสเตเดียม ให้เป็นไปตามมาตรฐาน Club Licensing ไทยลีก เพื่อจะได้ลงเล่นในบ้านบนเวทีรีโว่ไทยลีกอย่างเต็มภาคภูมิ